โอเคนะครับ วันนี้ ไม่ได้ไปทำงานนะครับออกมาตกปลาเหมือนเดิมนะครับนี่ ได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับ ด้วยเหยื่อทีเล็กนะครับของน้าบอลนะครับ นี่ประมาณสองสามขีดนะครับ หมายตื้นๆนะครับดูนี่ จากรองเท้าผมรองเท้าบูทนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับ ว่าจะมีตัวอีกหรือเปล่า
ได้แล้วครับ อันนี้ไซส์ใหญ่อยู่นะครับแต่ว่ามันติดนะครับ โอ้ย เมื่อกี้ได้แล้วครับแต่ว่าหลุดแต่เนี่ยไซส์ ใหญ่อยู่นะครับ โอ้ย มันติด มันมาแล้วครับ โอ้ย ใหญ่อยู่นะครับ โอ้ย ติดอีกแล้วครับ โอ้ย ประมาณสองโลตัวนี้ เฮ้ย น่าจะลึกอยู่ถ้าลง คิดว่านะ เดี๋ยวลองลองลงดู ตัวนี้บอกเลยว่า ใหญ่นะครับ แต่ไม่รู้จะลึกไหมเนี่ย ได้ได้อยู่ครับ โอ้โห เดี๋ยว ทุลักทุเล มันติดที่หญ้าเนี่ย โอ้ย นี่ โลกว่านะครับมิกนะครับ โอ้อันนี้ไม่หลุดแน่นะครับ โอ้ย ทุลักทุเล อุ้ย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  โอ้ย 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 โอ้โห โอ้ย เหนื่อย กว่าจะเอาขึ้นได้นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับ ประมาณโลกว่านะครับตัวนี้ โอ้ หอบเลย วันนี้เป็นวันอ่าเดือนนี้เดือนรอมฎอนด้วยเหนื่อย ดูลงไปเนี่ย โอ้โห หญ้าทุ่มอ่าทุ่มหัวเลยนะครับโอ้โหใกล้จะจมแล้วเมื่อกี้ เดาดูนะครับประมาณ โลกว่านะครับ โอเคนะครับ จัดไปสองแต้มนะครับนี่แต้มแรก นี่ประมาณสองขีดสามขีดนะครับนี่ แล้วก็แต้มที่สองนะครับนี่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  จะดูใช่ไหมครับดูรุ่นรุ่นดูรุ่นดูตั้งใจดูนะครับตั้งใจดู สายเล็กนะครับเล็กนะครับนี่ เล็กนะครับ ไม่ถึงโลหรอก นี่
เล็กนะครับ ไม่ถึงโลหรอก
นี่ สายเล็กนะครับ นี่ ไม่ถึงโลหรอกนะครับ ประมาณโลกว่านะครับ เฮ้ โลกว่าเทคนิคอ่าไม้นะครับนี่เป็นไม้นี่ นี่ นี่ด้านหลังผมเนี่ย นี่มันจะมีร่องแบบนี้นะครับนี่ ทีแรกผมตีไป กัดกัดนะครับแต่ว่าหลุดนะครับมันติด ติดอยู่ที่ อ่า อะไรนะเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่าจะได้กี่โลนะครับ ใส่นี้เล็กนะครับ ไม่ถึงโลหรอก ไม่ถึงโลโอเคนะครับไปด้วยโอเคนะครับเรามาลองชั่งดูนะครับ ว่าจะได้กี่โลนะครับ นี่ครับ โลหกนะครับโอ้โหโลครึ่งนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ ดูกัดเหยื่อนะครับดู อมมิดนะครับโอ้โห ดีนะที่ถักถักใส่ช็อกโกแลตนะครับนี่ด้านหน้าเนี่ยโอ้โหไม่งั้นหลุดแน่ โอเค โอเคนะครับแต้มที่สามก็มานะครับ วันนี้สามแต้มนะครับก่อนเที่ยงนะครับนี่ไม้ตรงนี้นะครับ ไม้โคตรสวยนะครับ นี่ประมาณครึ่งโลนะครับตัวนี้โอเคนะครับรอลุ้นแต้มต่อไปนะครับแต้มที่สี่ก็มานะครับ นี่ลองนี้นะครับ โอ้โห
ใช้ประมาณ สองสาม ขีดนะครับ เล็กกว่าเมื่อกี้นะครับโอเคติดตามผลงานต่อไปนะครับว่าจะได้กี่แต้ม
โอเคนะครับเหนื่อยมากนะครับวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสี่ตัวนะครับ ประมาณ เดี๋ยวรอรอรอเดี๋ยวชั่งอีกทีครับ นี่ครับ ประมาณ สองโลแปดนะครับ นี่สี่ตัวนะครับ นี่ สองโลแปดนะครับ โอเคนะครับ